รัฐมนตรี ท่านวิษณุเครืองามและคณะที่เคารพผมนายที่ ในส่วนภูมิภาคปีงบประมาณ 2558 แก่ผู้องค์การบริหารส่วนตำบล 121 แห่ง มีประชากรรวม ในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเชิญ
597.67 ตารางกิโลเมตร หรือ 5,998,000
ผลความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2558 นะครับ 2558 ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี จำนวน1บึงบรเพชร บึงบรเพชรนั้นมีสภาพปัญหาจาก
ป่านะครับที่ไม่ใช่สัตว์น้ำนะครับ ตรงเนี้ยทั้งหมดนะครับ ในพื้นที่เดียว
ไปเสนอตั้งกรรมการอะไรอีกก็ตามเนี่ยกรรมการเก่าเนี่ยมันมีอยู่เนี่ย มันจะตอบคำถามได้ยังไงว่า
รองนายกรัฐมนตรีท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขต 18 เรื่องเกี่ยวกับ ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ในงบฟังก์ชันนะครับ
ผู้การเป็นแยกกันเป็นแยกกันผมผู้การเป็นสีแดงสีเขียวคนละขนาด
ได้ยินตอบกลับแล้ว965ไม่ได้ยิน แจ้ง เอาให้ดีนะ เรือลำเดียวกันนะครับ
ก็จะรับเอาปัญหาพวกนี้ไปดูแล้วก็เสนอรัฐบาลต่อไปนะครับว่า จะหาทางช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไร เรื่องนี้มันคงต้องใช้ทั้งงบประมาณ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของคนใน พื้นที่ด้วย เพราะว่าได้ยินว่ามันมีปัญหาที่สะสมมานาน เกี่ยวกับการที่เข้าไปยึดครอง หรือว่าลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ ของบึงบรเพชรที่มัน แห้งหรือว่าไม่มีน้ำ ก็เลยทำให้มีผู้เข้าไปใช้ประโยชน์จากพื้นที่เหล่านั้น จะจัดการกันยังไงซึ่งก็ต้องใช้มาตรการ ที่เหมาะสมต่อไปนะครับ